สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยว เราก็จะพามาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะครับเราจะพาไปที่หินสามวาฬภูทอกแล้วก็น้ำตกถ้ำพระนะครับ จะเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับสำหรับการไปเที่ยวบึงกาฬครั้งแรกในชีวิตของผมอีกแล้วไปติดตามชมกันครับ และก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์และกด Subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ก็นั่งรถไฟนะครับ มาถึงหนองคายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเช่ารถต่อไปที่บึงกาฬกันนะครับผมนั่งรถไฟแบบปรับอากาศชั้นสองเลยนะครับมานี่แล้วเดี๋ยวขากลับเราก็จะนั่งปรับอากาศชั้นหนึ่งซึ่งการรีวิว รถไฟนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมทางลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปบึงกาฬกันครับ ก็ก่อนจะเข้าไปบึงกาฬนะครับเราก็ขับรถมา ทานอาหารเช้าที่ตลาดโพชัยหนองคายก่อนนะครับ หิวๆเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ ขออะไรเป็นอะไรนะครับเป็น
ข้าวเหนียวกับข้าวโพดค่ะ
เป็นข้าวเหนียวกับข้าวโพด
ข้าวโพดเหนียว
ข้าวโพดเหนียว
ค่ะไม่ใช่ข้าวโพดหวาน
อ่า ก็เรียกว่าข้าวโซย
จ้า
นะครับอันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดหนองคาย
ใช่ค่ะ
นะ มาแล้วต้องไม่ควรพลาดที่จะมาทานนะครับ ข้าวโซย
อันนี้เป็นข้าว
ข้าวโซยครับข้าวโซยสละสละโอ ซอโซยอยักษ์นะครับข้าวโซย อันนี้เป็นน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่นิดเดียวพอ
อันนี้ก็คือถั่ว แบบใส่ ใส่อันนี้ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียว
ใช่ใช่ใช่
นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่เป็น ข้าวโพดของโปรดผมเลยนะเนี่ยเราจะลองชิมข้าวโซยนะครับ เอาใส่เม็ดเดือยด้วยโอ้เดือยของโปรดเลย อร่อย หากินได้ที่หนองคายอย่างเดียวนะครับผม ข้าวโซย ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงศาลาแก้วกู่นะครับก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายทางที่จะขับรถไปบึงกาฬพอดีฉะนั้นการที่จะแบบแวะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ไม่ทำให้เสียเวลาครับเพราะว่าผ่านอยู่แล้วอาจจะกลับรถนิดนึงนะครับค่าเข้านี่ยี่สิบบาทเองครับสำหรับคนไทย การมาที่นี่ก็จะเห็นเทวาลัยที่นี่เขาเรียกเป็นเทวาลัยนะครับก็เป็นเทวาลัยรูปปั้นต่างๆในปางต่างๆแล้วก็มีเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ หลายๆอย่างนะครับรวมกันอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ดูแบบว่า ดูเหมือนจะแปลกๆนะแต่ผมมองว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็สวยดีอะครับมีทั้งแบบบางทีบางบางองค์บางรูปอาจจะดูสักรู้สึกน่ากลัวนะครับแต่ว่ามันผมว่ามันมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยอะอย่างตรงนี้นะครับองค์พระนาคปกเนี่ย คือสวยงามมากนะครับถึงแม้จะดูแบบบางคนอาจจะดูเหมือนน่ากลัวนะแต่จริงๆแล้วแบบ คือสวยมากผมไม่เคยเห็นองค์พระนาคปกสวยที่ไหนอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ นั้นเนี่ยผมอยากให้ลองมาแวะเที่ยวกันนะครับใครที่จะไปเที่ยวบึงกาฬนะครับหรือมาเที่ยวหนองคายก็แวะมาที่ศาลาแก้วกู่ยังไงผมลงรายละเอียด Google Map ไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากมาผมเดินชมบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปที่เทวเทวลึงนะครับ ก็เป็นคุณพระบิดามารดา อันนี้เข้าของพระบิดาก่อน
มีมีมีอันทะด้วยไหมเนี่ย
ใช่ไหมอ่าเนี่ยมีอันทะ นะครับอันนี้คือเข้าจากบิดาก่อนแล้วเข้าไปใน บารดานะครับเราจะเข้าไปดูว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นยังไงนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอ อูดังคธาตุนะครับมดลูกก่อนเลยนะครับพอเราเข้ามาเราก็ต้องมา ฝังอยู่ตรงนี้นะ เพราะเพื่อเราจะต้องเกิด เราก็ได้เดินไปทางนี้ก่อนปะ ไปเป็นเด็ก ให้เดินให้เดินมาตามลูกศรนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดภูทอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จุดมุ่งหมายเราก็จะอยู่ ด้านบนนั้นนะครับยังไงเราจะเดินขึ้นไปแล้วก็เตรียมน้ำแล้วเรียบร้อย จะเดินขึ้นไปแล้ว มาถึง อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก ไปขึ้นภูทอกกันนะครับ แล้วขอแนะนำสำหรับการแต่งกายที่จะมาที่นี่นะครับผม กางเกงขาสั้นและกระโปรงสั้นนี่ก็ไม่ควรเลยนะครับแขนกุดสายเดี่ยวเกาะอกเอวลอยนะครับเพราะที่นี่เป็นสถานที่ของวัดนะครับ นะแนวแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยแต่ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ ก็ขายาวเสื้อยืดดีๆนะครับ ทางขึ้นนะครับก็จะต้องแบบ เดินลัดเลาะตาม แบบ เขา ไปเรื่อยๆนะครับเพิ่งจะขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปกันนะครับ ทางเดินบางส่วนนี่ก็ตอนนี้ช่วงแรกๆก็ยังเป็นไม้อยู่นะครับ แต่ว่าโอ้โหอีกไกลเลยนะครับเราจะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ย นี่เราเดินขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะครับ จาก นู่นเลย ถึงถึงชั้นสองเอง มีเจ็ดชั้นนะครับ ยังเหลือทางเดินอีกไกลแสนไกลนะครับผม ถึงจุดทางแยกนะครับ เราก็สามารถขึ้นไป ทางขึ้นชั้นสี่ทางนี้ก็ได้ซ้ายก็ได้ สองร้อยยี่สิบเมตร แล้วก็ไปทางขวา อีกสองร้อยเมตร แต่ว่า ทางขวานี่น่าจะชันกว่านะครับ เราก็ไปทาง
ขวาสวย
ขวาสวยงั้นเราไปขวาแล้วกัน
ขวาสวยมาก
ก็เลือกเดินทางนี้แหละครับ สั้นกว่ายี่สิบเมตร แต่ชันกว่า แต่ฝั่งนี้มันจะขึ้นลำบากกว่านะเนี่ย ตอนนี้ก็เดินขึ้นมา พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ หลังจะขึ้นไปตรงนี้ซึ่งชันมากๆเลย ตอนนี้ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าวิวตรงนี้สวยมากนี่นะครับเรา ขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วโอ้เห็นสวยมากๆเลย ขึ้นมาตรงนี้นี่ ร้อนมากๆเลย อากาศวันนี้ก็โอเคนะ โอ้ยวิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ก็เดินเลาะๆเขาไป เดินตามทางนี้นะเห็นไหม เสียวไหมเข้าไปดูสิ ตรงนี้เราก็ ก้มหลบนิดนึงนะครับ โอ้เห็นวิว ไกลเลย นะครับ ตอนนี้ก็แบบเสียวๆเลยเนี่ยเห็นไหม เดินลัดเลาะ ไปนะครับเนี่ยตรงนี้ เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับก็ซึ่งกระทางชันไม่แพ้กันเลยนะครับขึ้นไปสูงอีกกว่านี้อีก นะครับ ภูทอกครับผม นี่นะครับโอ้โห ไต่ขึ้นไป นี่ขึ้นไม่ถึงไปข้างบนเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ สำหรับคนกลัวความสูงก็ อาจจะ ลำบากสักหน่อยนะครับกับการขึ้นมาดูวิวมุมนี้นะครับ ก็สำหรับใครเดินมาในแถวๆนี้นะครับ ที่นี่ก็ต้องให้ความเงียบสงบด้วย เพราะว่า มีกุฏิพระอยู่นะครับ นี่ครับเห็นปะ เราก็ จะลัดเลาะไปตามทางเดินของเขานะครับ ก็เห็นมุมแบบสวยๆแบบนี้เลย สำหรับใครที่ไม่กลัวความสูงนะ ผมแนะนำเลยว่า ชีวิตนี้น่าต้องแบบลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นฟีล แบบว่า เห็นบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับ นี่ยังเดินขึ้นไปไม่ถึงชั้นบนสุดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปพุทธวิหารไปไหว้พระกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แคบพอสมควรเลยนะครับ นี่เราก็เดินไป เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้นะครับ เพิ่งขึ้นไปถึงชั้นบนสุด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ก่อน ไปที่ ตรงหิน ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โห ตรงนี้ก็วิวสวยเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นชั้นหกนะครับ เพราะในมาแล้วเนี่ยเราก็ จาก อันนี้เราก็ไปแวะพุทธวิหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นหก แล้วก็ต่อขึ้นไปชั้นเจ็ด ยังไงมาถึงที่นี่ก็น่าจะแบบ ไปถึงชั้นเจ็ดนะครับ ทางชันมาก ไป จุดนี้ก็เสียวนะครับเนี่ย เนี่ยหันกลับไปดูดิ หันกลับไปดูนี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้มีแค่นี้เองเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่แบบโอ้ทางค่อนข้างแคบแล้วก็เบี่ยง ข้างล่างก็แบบ ดูดีข้างล่างเนี่ย โอ้ย เสียวเลยนะครับ ระวังสะพานลื่นครับ และจุดชั้นหกตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดที่ผมรู้สึกเสียวที่สุดตั้งแต่เดินมานะครับ เพราะว่ามัน มันแบบ มันเวิ้งว้างมากเลยตรงนี้ ขอบอกเลยครับจุด เดิน เลียด จุดเดินเลียดชั้นหกเนี่ยนะครับเป็นจุดที่แบบ เสียวจริงๆ นะครับ จุดตรงที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นแบบจุด เลียบภูเขานะครับที่อยู่ชั้นหกซึ่ง เป็นจุดที่แบบ บอกเลยว่าเสียวท้องน้อย <laughs> เสียวมากที่สุดละทั้งทั้งที่เดินมาชั้นห้าชั้นสี่ที่แบบไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้เสียวอะไรแต่ว่าแบบจุดเนี้ยคือแบบ ให้เดินกลับไปอีกรอบนี้ยังคิดเลยนะว่าจะเดินหรือเปล่านะครับ นี่ก็เราอยู่ที่ภูทอกนะครับภูทอกเป็นภาษาอีสานก็บอกเป็นแปลว่าภูเขาโดดเดี่ยวนะครับนี่ถ้าจะมองออกไปจากภูทอกคุณจะเห็นเลยว่าจะเป็นแบบลานพุ่งโล่งกว้างๆทั้งหมดเลยทุกสามร้อยหกสิบองศาจะมีแค่ภูทอกเนี่ยตั้งอยู่ภูเขาลูกเดียวนะครับแต่ก็จะแบ่งเป็นภูทอกน้อยกับภูทอกใหญ่นะครับ ก็อยู่สองฝั่งแต่เดี๋ยวเราได้อยู่ที่ภูทอกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงละ ขอแนะนำเลยครับถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับนี่มันคือครั้งหนึ่งของชีวิตที่คุณจะแบบ มาเดินเส้นทางอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาได้ไหว้พระด้วยเนี่ยครับก็จะมี พระนะครับ อยู่ บนภูเขาเนี่ยเราก็มาสักการะไหว้พระได้นะครับ แนะนำเลยครับครั้งหนึ่งของชีวิต ควรจะมาภูทอกครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหินสามวาฬกัน ไป ขาขึ้นนี่ว่าหนักแล้วนะครับเจอขาลงนี่ โอ้โหชันนะครับเนี่ย ดีใจครับที่ได้มาภูทอกครั้งนี้นะครับในชีวิต ก็ อยาก บอกความประทับใจแล้วก็ความ สวยงามแล้วก็ ความที่มันแบบเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตกับทุกๆคนนะครับ ก็ ดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจที่แบบ ให้มาเที่ยวที่นี่นะครับ สรุปนะครับพอเดินมา ถึงจุดนี้นะครับถ้าใครอยากจะแบบขึ้นไปเจอพระพุทธรูปไหว้พระนะครับก็ขึ้นทาง ซ้ายนะครับไปสองร้อยยี่สิบเมตรแต่ถ้า มาทางนี้ขึ้นชั้นสี่ สองร้อยเมตรทางนี้จะแบบ adventure แล้วก็ เสียวกว่าเยอะแล้วก็มีแบบ วิวสวยๆเยอะเลยนะครับถ้าไปทางธรรมะเชิญทางนี้นะครับแต่ถ้าไปทางทำให้เสียว มาทางนี้เลยครับผม เขาบอกนะครับว่าขยะที่คุณนำขึ้นไปเนี่ยต้องเก็บลงมาทิ้งด้วยนะครับอย่าไปทิ้งไว้ข้างบนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่ภูทอกเนี่ยแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยสำหรับการที่ เสื้อผ้าเนี่ยนะครับก็จะแห้งไวไม่ก็แบบไม่มีเหงื่อ สวมใส่สบายนะครับก็ตอนนี้ผมสวมใส่ Uniqlo Dry X นะครับผม แห้งสบายไม่มีเหงื่อแบบแห้งไวสบายเลยเนี่ยแนะนำสำหรับการหาใส่มาเที่ยวนะครับ แบบอากาศร้อนๆแบบนี้ประเทศไทยนี่ Uniqlo Dry X นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซาโฮมสเตย์เฮือนไทยย้อนะครับ กินปลาน้ำของล่องเฮือนะครับ ก็ที่นี่นะครับก็เป็นที่พักแบบอยู่ที่บึงกาฬนะครับอยู่ที่อำเภอบุ้งคล้านะครับ เขาจะเห็นวิว แม่น้ำโขงแบบนี้เลยนะครับ แบบแต่ถ้าแบบช่วงลมไม่แรงเนี่ยเจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าเขาก็จะพาสามารถพาล่องเรือเนี่ย ไปดู พระอาทิตย์ตกแบบสวยๆได้เลยนะครับอันนี้การมาพักที่นี่เนี่ยก็จะได้แบบบรรยากาศแบบ ร่มรื่นแบบนี้นะครับการที่เรามาพักเลือกมาพักที่นี่เพราะเพราะว่าเราประเด็นแรกคือเราอยากจะพักอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่หินสามวาฬในพรุ่งนี้เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยแบบ แบบไม่ต้องไกลมากนะครับเดินทางจากที่นี่ไปอีกยี่สิบหกกิโลเท่านั้นแล้วเราขับรถพรุ่งนี้เราออก ประมาณตีห้านะครับเพื่อจะไปดู พระอาทิตย์ขึ้นเขาบอกว่าที่พักที่เนี่ย แบบ ที่พักดีมากนะครับ แบบว่าในราคา ในราคาที่ผมพักเนี่ยนะครับ คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ที่พักประมาณนี้เลยเนี่ย กลัวว่าจะหนาวเลยละวันนี้เดี๋ยวเรานอนถ้าหนาวเดี๋ยวเราอาจจะกอดกอด หาคนกอดกอดแถวนี้ไปก่อนนะครับไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หินสามวาฬกัน วันนี้ก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะครับ ที่พักที่นี่นะครับก็เป็น เรือนไทยย้อโบราณนะครับ ก็จะแบบได้สไตล์แบบ โบราณแบบนี้เลยแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเราก็จะเห็น ริมโขงแบบนี้เลยแล้วก็ลมแรงอากาศดีมากๆนะครับ ห้องพักเนี่ย นะครับเป็นแบบไทยย้อโบราณ แล้วราคาที่สำคัญคือราคาถูกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่พักนะครับ นี่ เปิดไฟก่อนเปิดไฟ เห็นไหมครับ นี่เราแบบว่าคุณมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็นอนได้เลยนี่ครับ ก็แบบนอนสบายๆ ถ้าใครคิดว่าร้อนก็มีแอร์นะครับแต่เห็นเขาบอกว่า เดี๋ยวจะบ่นว่าหนาวนะครับ ก็เป็นห้องน้ำ ก็สไตล์ ทั่วๆไปอะครับ แล้วก็ ได้มาพักแล้วก็เนี่ย เจอบรรยากาศ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ตีห้านะครับ ตื่นประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป นี่ครับ หินสามวาฬนะครับผม เดินทางไปดูพระอาทิตย์ ตอนเช้านะครับ ถามว่าทำงานตื่นเช้าขนาดนี้ไหม น่าจะไม่นะ เดี๋ยวเราไป หินสามวาฬกันครับผม ตอนนี้เราลงทะเบียนเสร็จนะครับ แล้วก็จุดคัดกรองแล้วก็ เช่ารถนะครับขึ้นไป รถเนี่ยจริงๆก็เหมือนแบบหารกับคนที่มาด้วยกันก็ได้ แต่ว่าใครอยากจะเหมาคันก็ห้าร้อยบาทต่อคันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระบะไปเลย แล้วเขาก็จะพาเราไปเที่ยว ไปเลย ไป ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นไปภูสิงห์นะครับ เพื่อจะไปชมหินสามวาฬนะครับ วันนี้เรามากับแขกพิเศษนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเฮียเดียนะครับ เป็นเจ้าถิ่น จังหวัดอุดรธานีแต่เรามาบึงกาฬ
ครับผมแต่ว่าครับผม
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงแล้ว แล้วก็ น่าจะเกินเวลา พระอาทิตย์ขึ้นที่เป็น Golden Hour ไปหลายนาทีอยู่ แนะนำนะครับ การขึ้นมาในจุดนี้เนี่ย น่าจะควรมาถึงที่ด้านล่างประมาณสักตีห้านะครับ เพื่อจะไปเห็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ยังแบบ เป็น twilight อยู่เลยนะครับ แล้วก็ จนเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็ ยี่สิบ นาทีได้ ดังนั้นเนี่ยต้องเผื่อเวลาก็มาถึงตีห้าขึ้นมาถึงตีห้ายี่สิบแล้วก็เดินอีกหน่อยเนี่ยก็นะจะได้แบบเห็นตั้งแต่ twilight เลย แนะนำ เดินเป็นตัวแม่ก่อนเลยนะครับ อันนี้ อันนี้คือ วานพ่อนะครับ วานพ่อเนี่ยจะไปทางนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปวานแม่นะครับ อ๋อ วิวสวยเลยครับพระอาทิตย์ขึ้นโอเคอยู่เลย ว้าว อันนั้นวานลูก พยายามเดินอย่าเลยตรงนี้นะครับที่เป็นจุดเส้นสีเหลืองๆอะไรเงี้ยว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้ภาพตรงนี้เป็นแบบ silhouette silhouette เลย ขอบอกนะครับว่า ภาพที่คุณเห็นในคลิปเนี่ย ไม่สวยเท่าที่ตาเห็นเลย ว้าว ดังนั้นแบบต้องลองมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มาในช่วงเช้าแบบเนี้ย จะดีที่สุดนะครับสำหรับบางคนอาจจะแบบ มาช่วง เวลา ธรรมดาอาจจะร้อนหรืออะไรเงี้ยนะครับผมมามามามองเช้าเนี่ยมันตื่นเช้าหน่อยแต่มันคุ้มค่ามาก แล้วก็แนะนำนะครับ แบบถ้ามากับเพื่อนหลายๆคนก็คนนึงมาตัวแม่คนนึงเป็นตัวพ่อเพื่อจะแบบถ่ายรูปให้เห็นได้ แล้วใครข้อสงสัยนะครับสำหรับอย่างเพื่อนผมเนี่ย ก็ถามมาแบบว่าเฮ้ยการมา หินสามวาฬเนี่ยมันแบบไม่ได้เดินแล้วมันไหลลงไปเหรอเพราะว่ามันก็แบบมันก็ไม่ได้แบบว่า เรียกว่าไงมันก็ไม่ได้แบบว่าแบบ slope ขนาดนั้นนะครับมันก็ยังมีแบบพื้นที่แบบแนวราบให้เราได้เดินอยู่นะครับรู้สึกไม่ค่อยกล้าบินโดรนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลมแรงมาก การบินโดรนที่นี่ต้องขออนุญาตนะครับผมก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เตรียมใบอนุญาตแล้วก็บัตรประชาชนสำเนาอะไรมาให้พร้อมนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดปลายแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ กระดึบกระดึบไป ก็ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาถึงหินสามวาฬแล้วก็อันนี้เราอยู่ที่หินแม่นะครับ อ๋อตรงนู้นหินพ่อนะครับ ยืนนานไม่ได้ครับรู้สึกเสียวๆลมแรงด้วย ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ หินตัวพ่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะตอนนี้รู้สึกมัน หกโมงกว่าแล้วครับแล้วก็แดดมันก็จะไม่ได้เป็นแบบ golden hour แล้วนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปจุดชมวิวตรงอื่นแล้วก็เดี๋ยวรถเนี่ยก็จะพาเราไป จุดชมจุดท่องเที่ยวอีกสองจุดนะครับก่อนจะลงไปข้างล่างนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้แนะนำ ให้มาถึงข้างล่างแต่ตีห้านะครับเพื่อขึ้นมาถึงข้างบนให้ทันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยมากสำหรับใครที่มาที่มุมนี้นะครับแล้วก็มาช่วงแบบ กลางวันหรือเย็นหรือเวลาธรรมดาผมคิดว่า สู้ตอนเช้าที่สุดไม่ได้นะครับ ไป ตอนนี้เราก็เดินออกมานะครับ ไปจุดชมวิว จริงๆก็แบบรักพี่เสียดายน้องนะครับคือถ้าแบบว่า คุณมาในช่วงแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงหินสามวาฬหรือว่าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงวิวตรงนี้นะครับก็เป็นพาโนรามาก็ต้องเลือกเอานะครับ เพราะจุดชมวิวตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ เมืองไทยยังมี มุมมีวิวอะไรอีกมากมายนะครับที่เราแบบ ยังไปไม่ถึงแล้วก็มุมนี้ก็สวยมากๆอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมคนมาครับแต่ว่า มาช่วงเช้าๆแดดยังไม่แรงเนี่ยจะดีกว่า หรือใครที่จะมาช่วงเย็นนะครับเพราะพระอาทิตย์ตกมันจะตกอีก พระอาทิตย์จะตกอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นก็จะจะไม่ได้เห็น มุมพระอาทิตย์ตกสักเท่าไหร่มุมนี้คือต้องมามุมเช้านะครับ ฝั่งนู้นก็จะมองเห็นแม่น้ำโขงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นเป็นฝั่งลาวด้วยนะ แล้วเขารถก็จะพาเรามาจอดชมหินช้างนะครับผม หินช้างครับ ช้างเป็นอย่างนี้นะครับแบบที่มีหัวแล้วก็ มีงวงอย่างนี้ นะครับ แล้วจะเดินทางไปประตูสวรรค์นะครับผม ไม่รู้ว่าคนมีกรรมอย่างเรา จะไปประตูสวรรค์ได้หรือเปล่า นะครับตอนนี้เราก็เขาก็ว่าพามาแวะพักที่ ประตูสวรรค์นะครับเป็นช่องเขานะครับแล้วก็มองเห็นมุมไปทางนู้นแล้วถ้าท่องเที่ยวก็แบบว่ามาเที่ยว ชมถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ประตูสวรรค์ Heaven Door แล้วก็เราเดินมาทางเดินมาถึงจุดชมวิว สร้าง ร้อยบ่อนะครับ ในจุดนี้ครับเขาก็ให้มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่นะครับ สำหรับเนี่ยน้ำตกถ้ำพระนะครับก็จะบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณมาช่วงน้ำหลากที่กว่าดีกว่านี้นะคือพวกช่วงเดือนสิงหานะครับน้ำก็จะแบบเยอะกว่านี้แล้วก็ดูสวยงามกว่านี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจมาเที่ยวบึงกาฬนะครับก็แนะนำเลยสำหรับที่ผมมาเนี่ยทริป สองวันหนึ่งคืนนะครับสำหรับการนั่งรถไฟมาแล้วก็ มาเที่ยวทั้งหินสามวาฬภูทอกแล้วก็มาจบที่น้ำตกถ้ำพระนะครับแต่จริงๆมีเวลาก็ยังไปเที่ยวที่อื่นได้อีกนะครับจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวอีกมากมายนะครับยังไงผมแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเพราะว่าอาหารก็อร่อยประหยัดด้วยที่พักก็ถูกนะครับผมนั้นเนี่ย มาเที่ยวบึงกาฬกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีคำแนะนำคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าบึงกาฬจะต้องไปเที่ยวที่ไหนอีกหรือว่ามีที่เที่ยวที่จังหวัดไหนก็แนะนำมานะครับสำหรับช่วง WhereIsSara เนี่ยเราจะได้พาไปเที่ยวต่อนะครับผมแล้วคลิปนี้เนี่ยยังไงรบกวนทุกๆท่านนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ในคลิปต่อไปคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ WhereIsSara ในช่วงสาระพาเที่ยว ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ